โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้จะมาต่อกันนะครับ โดยสิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือการกำหนดค่าให้กับ Combo Box แบบนี้นะครับ มี 3 ตัวเลือก ซึ่งเราสามารถเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ผมจะปรับแต่งให้ Data Grid View มันมีสีสลับแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แบบนี้ โอเค วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ให้ดับเบิลคลิกไปที่ฟอร์มแบบนี้นะครับ อันดับแรกจะเพิ่มข้อมูลให้กับ Combo Box ก่อนนะครับ โดยเป็นตำแหน่งงานนะครับ เป็น array นะครับ as string นะครับ เท่ากับ ตรงนี้ก็เพิ่มได้ตามสะดวกนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็กำหนดค่าให้กับ combo box position นะครับ เป็น data source นะครับ อันดับแรกล้างค่าก่อนนะครับ เท่ากับ nothing แล้วก็เพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เลือกที่ index 1นะครับ ซึ่งตรงนี้เราได้เรียนมาแล้วนะครับทดสอบรันดูครับ กดปุ่ม start นะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตรงนี้ position ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ Programmer Sales Manager แล้วก็ Big Boss ตรงนี้ผมสมมุตินะครับ ส่วนตรง Data Grid View ตรงนี้นะครับ มันจะยังไม่เห็นผลนะครับ จะเห็นตอนที่เราเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ แต่ตรงนี้ก็ตั้งค่าไว้ก่อนนะครับ วิธีการก็คือ with data grid view นะครับ with ก็คือการอ้างถึง control นะครับ เราสามารถใช้ dot ได้เลย dot default cell style dot back color นะครับทำเป็นสีสลับนะครับ ตอนนี้คนที่ใช้ Excel เป็นจะเข้าใจนะครับ เป็นการปรับแต่งให้มันดูง่ายนะครับ ก็สามารถเลือกสีได้ตามต้องการนะครับ แต่ผมต้องการสีแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับสีเหลืองเขียวนะครับ ประมาณนี้ เป็นตัวนี้เป็น yellow green นะครับ โอเค เหลืองเขียว จากนั้นเรามาดูฟอร์มของเราอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับเป็นสไตล์นะครับ border style ตรงนี้เป็น fix 3D นะครับ จะได้มีขอบให้เราเห็นนะครับ ตรงฟอร์มนี้ก็ปรับสีนิดนึงนะครับ ผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ พวกปุ่มพวกนี้ก็ปรับแต่งได้นะครับ Back Color นะครับ นี่ก็ลองเล่นดูนะครับ เรื่องความสวยงามนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็ฟอร์มของเราก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะมาเริ่มต้นที่การเพิ่มรูปภาพก่อนนะครับ เพิ่มรูปภาพเข้ามาตรงนี้แล้วก็มีเป็น path โชว์ตรง text box ด้วยนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ให้เราเพิ่ม Control Open File Dialog นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ จากนั้นก็ไปเขียนโค้ดนะครับ If นะครับ Open File Dialog 1 นะครับ show dialog เท่ากับ window นะครับ form dialog result นะครับ ok คือเมื่อมีการคลิกปุ่มโอเคก็ให้นำรูปภาพมาแสดงที่ picture box 1 นะครับ image เท่ากับ image from file ไฟล์ที่นี้ก็มาจาก open file dialog 1 file name นะครับ จากนั้นตรง text box นะครับ text box image path text ก็จะเท่ากับนะครับ เราจะใช้ io นะครับ path เพื่อที่จะดึง full path เข้ามานะครับ get full path ดึงมาจากไหนครับ ก็ดึงมาจาก open file dialog 1 file name นะครับ แต่เป็นชื่อเต็มนะครับ ตรงนี้เป็นการเพิ่มรูปเข้ามาตรงนี้ แล้วก็เพิ่มโฟลเดอร์ชื่อโฟลเดอร์มาตรงนี้ครับ ผมมาต่อที่ clear เลยครับ ตรงนี้ลบรูปนะครับก็ picture box 1 image เท่ากับ nothing นะครับ แล้วก็ clear text box text เท่ากับ empty string แบบนี้นะครับ ทดสอบรันดูเลยครับ จากนั้นลองเลือกรูปดูครับ เห็นไหมครับ มันจะโชว์ขึ้นมาตรงนี้ เราก็เลือกรูปได้เลยปึ๊บ เห็นไหมครับ ที่จะมีแพดขึ้นมาตรงนี้ครับ ซึ่งเราสามารถนำไปเก็บในฐานข้อมูลได้เลยนะครับตรงนี้ โอเค ตรงนี้เราจะเห็นว่าภาพมันเกินนะครับ เราต้องปรับโหมดมานิดนึง คลิกที่ตัว Picture Box นะครับ แล้วตรงรูปตรงนี้สามเหลี่ยม Size Mode นะครับ ผมจะปรับเป็น Stretch ตัวนี้นะครับ Image ทดสอบดูอีกครั้งครับ Choose Image นะครับ เลือกรูป เห็นไหมครับ มันจะเต็มพอดีนะตรงนี้ เวลากดเคลียร์แล้วรูปต้องหายไป แล้วก็ Image ตรงโฟลเดอร์ตัวนี้หายไปด้วยนะครับ เคลียร์ โอเค ประมาณนี้นะครับ work เลยครับตอนนี้ perfect แล้ว เราอาจจะเพิ่มพวก try catch finally เข้ามาก็ได้นะครับ พวกป้องกัน error นะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราได้ไปทำกันในเวิร์กช็อปนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาเพิ่มข้อมูล ตรงนี้นะครับ จาก control ด้านบนทั้งหมดมาใส่ไว้ใน datagridview นะครับ ก็คือมาจากตรง add to datagridview ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นผมจะใช้ try catch finally นะครับ เป็นการดักจับข้อผิดพลาดต่างๆนะครับ พิมพ์ try แล้วก็ enter นะครับ แล้วก็เขียนโค้ดของเราไปในส่วนของ try นะครับ ส่วนข้อผิดพลาดนะครับ เราอาจจะเขียนคำสั่ง message box ไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมยังไม่ได้ใช้งานนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องตรวจสอบว่า user นะครับ ได้มีการป้อน field ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ในที่นี้ผมจะสมมุติว่าผมต้องการเป็น require นะครับ คือแบบบังคับว่าต้องมีก็คือชื่อนามสกุลแล้วก็เงินเดือนนะครับ 3 ตัว if นะครับ not is null a string นะครับ first name dot text And not นะครับ is now empty นะครับ มี dot text box last name dot text and นะครับ not string dot is now empty นะครับ text box salary dot text ตรงนี้ต้องระวังเรื่องวงเล็บนะครับ ตรงนี้มันจะเกิด error นะครับ แสดงว่าวงเล็บผมอาจจะเกินหรือหายไป ขออนุญาตดูสักครู่นะครับ น่าจะเป็นตรงนี้ ไม่ครบ โอเคนะครับ work แล้ว ตรงนี้วงเล็บมันต้องปิดเปิดครบนะครับ ตรงนี้เราต้องการจัดระเบียบคำสั่งนะครับ ต้องใช้วงเล็บมาช่วยนะครับ จากนั้นตรวจสอบอีกว่านะครับ user ป้อนเป็นตัวเลขหรือเปล่านะครับ ตรงเงินเดือน เพราะเราไม่รับข้อความนะครับ เราจะนำเงินเดือนมาคำนวณตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้ารับเป็นตัวหนังสือมาเนี่ย error แน่นอนนะครับ if อีกแล้วนะครับ not นะครับ is numeric นะครับ มี dot text box salary คือต้องการรับเฉพาะข้อความเท่านั้นตัวเลขเท่านั้นนะครับ then msg box แจ้งเตือนนะครับ please input number only มานี้นะครับ ตัว message box นี้ให้เขียนในคล่องนะครับ โอเค only นะครับ ใช้ message box ก็ได้นะครับ my app จากนั้นก็ให้ทำการ exit sub ด้วยนะครับ เพราะถ้าเราไม่ออกจากตรงนี้นะครับ มันจะทำงานโค้ดด้านล่างต่อนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับ exit sub นี่ก็ต้องใช้ให้มันถูกที่ด้วยนะครับ ในกรณีนี้ต้องใช้นะครับ โอเค จากนั้นผมจะทำการประกาศตัวแปร array มาเพื่อรับ text box เหล่านี้นะครับ ค่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะ เอามาเก็บไว้ใน array ก่อน ซึ่งเราจะประกาศตัวแปรเดี่ยวๆก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมต้องการแสดงให้ดูถึงการใช้ array นะครับ เพราะ array เราก็ได้เรียนมาแล้วนะครับ Value 1 0 index นะครับ เริ่มจาก 0 เท่ากับ me text box first name text to string dot trim ด้วยนะครับ จากนั้นวิธีการเพิ่มเข้ามาใน Data Grid View ก็ใช้คำสั่งง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนตรงนี้ Data Grid View Dot row นะครับ เพิ่มแถวเข้ามา dot add จากนั้นก็ตามด้วย array ตั้งแต่ 0 ถึง 6 นะครับ ผมจะก๊อปมาเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ 0 1 2 3 4 5 6 แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขข้างในนะครับ จากนั้นก็ทดสอบดูเลยครับ ผมจะลองคลิก Add ตรงนี้ดูนะครับ ทดสอบ เดี๋ยวผมจะลบ try ออกก่อนนะครับ เพื่อดูข้อผิดพลาดว่ามันเกิดจากตรงไหนนะครับ เราลืมใส่ตัว else statement เข้ามา เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวผมจะ undo กลับไปก่อนนะครับ try ฉะนั้นตรงนี้ก็ให้มี else แจ้งเตือนด้วยในกรณีที่ค่ามันว่างนะครับ เพราะว่ากดไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ copy message box มานะครับ Please input ก็คือให้ กรอกข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดนะครับ ลองอีกครั้งนะครับ กดดู เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ได้พิมพ์อะไรเข้าไปใน 3 จุดตรงนี้ ผมลองพิมพ์มั่วๆดูนะครับ นะครับ เหลือเงินเดือน ลองพิมพ์ตัวเลขตัวหนังสือดู โปรแกรมก็จะบอกว่าให้พิมพ์ให้ใส่เฉพาะตัวเลขเท่านั้นนะครับ ลองดู โปรแกรม ขออนุญาตดูสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมต้องการดูข้อผิดพลาดนะครับ ว่ามันเกิดจากตรงไหนนะครับ ผมทราบแล้วนะครับตอนนี้ array นะครับ array ตรงนี้ ขอบเขตบนนะครับ เป็น 6 โอเค ลองใหม่ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไข Error เฉพาะหน้านะครับ เพราะส่วนตัวผมก็ไม่ทราบว่ามันจะเกิด Error ตรงนี้นะครับ แต่เราในฐานะที่เรียนเนี่ยเราก็ต้องทราบว่า Error ที่ว่านี้มันเกิดจากอะไรนะครับ ลอง add เห็นไหมฮะ ตอนนี้ตัวสีสลับตรงนี้มันเห็นผลแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค จากนั้นนะครับ จากนั้น สีสลับที่ว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ สีเขียวเหลืองนะครับตรงนี้ จากนั้นเรามาทำการคำนวณเงินเดือนนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ โดยผมจะสร้างเป็น Sub Procedure แยกต่างหากนะครับ เขียนโปรแกรมมันสนุกตรงแก้ error นะครับเวลาจะเจอ error แล้วมันจะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับมันไม่ต้องกลัวนะครับ private sub sum salary นะครับ เป็น procedure นะครับ ประกาศตัวแปรมาก่อน dim salary as double นะครับ เงินเดือนมันจะมีจุดทศนิยมได้นะครับ จากนั้นก็ทำการ loop นะครับ for ทุกแถวนะครับที่เป็นเซลล์เงินเดือนเนี่ยเรา loop มารวมกันนะครับ for I as integer เท่ากับ 0 นะครับ to data grid view 1 dot row dot count -1 enter นะครับ จากนั้นก็บวกเงินเดือนก็วิธีการก็คือบวกเท่ากับนะครับ ให้นำแต่ละเซลล์มาบวกกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบนะครับ ตรงนี้ก็แปลงข้อมูลเป็น double นะครับ data grid view 1 dot row index ก็คือ i นะครับ มันเริ่มจาก 0 ไปเรื่อยๆนะครับ dot cell จากนั้นก็เป็นเซลล์ที่เท่าไหร่นะครับจะเป็นตรงนี้เราก็ต้องนับคอลัมน์แล้วนะครับ มันเริ่มจาก 0 1 2 3 4 5 salary มันอยู่ที่ 5 นะครับ ถ้าเรานับจาก 0 นะครับ เพิ่มเข้าไป 5 นะครับ dot value นะครับ แบบนี้ จากนั้นก็ทำการสร้าง format ให้กับตัวเลขนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นตัวเลขทางการเงินนะครับ dim format salary นะครับ as double เท่ากับ order to double นะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อ control ก๊อปมาเลยครับ label sum of salary ตรงนี้นะครับ dot text เท่ากับนะครับ salary dot to string ครับโอเค ตรงนี้เขา convert มาเลยครับ จากนั้น label dot text เท่ากับมีข้อความด้วยนะครับ sum of salary แล้วก็ตามด้วย format salary dot to string ผมจะให้มีตัว dollar sign ตรงนี้นะครับ แล้วก็ sharp 2ตัว comma sharp 0.00 ตรงนี้ให้มีเลขหลักพันด้วยนะครับ แล้วก็มีจุดทศนิยมนะครับ ต่อไปนะครับ ทดสอบดูก่อนนะครับ ป้องกันข้อผิดพลาดนะครับ พิมพ์มั่วๆก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น 1,000 เมื่อกด add ก็ต้องเป็น 1,000 นะครับ ตอนนี้เราลืมเรียกใช้ procedure นะครับ copy ไป วางในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงปุ่ม add นะครับผม โอเค ตรงปุ่ม add ตรงนี้นะครับ เรียกใช้งาน sub procedure ทดสอบ เห็นไหมครับ ตรงนี้ sum of salary นะครับ 1,000 เมื่อกดอีกทีต้องเป็น 2,000 นะครับ 2,000 3,000 4,000 5,000 ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ โอเค โค้ดตรงนี้ work นะครับ ฉะนั้นด้านซ้ายนะครับ item ตัวนี้นับแถว โอเค มาทำกันเลยนะครับ ผมจะนำมารวมกับ sum ตรงนี้เลยนะครับ ให้มันทำงานจุดเดียวไปเลยนะครับ เพราะว่าโค้ดไม่ยาวเนาะเขาชื่อ label อะไรสักอย่างตรงนี้ label เขาโอเคก๊อปมาเลยครับ ไปที่ปุ่ม add ของเรานะครับ .text เนาะ property เท่ากับ item วรรคนิดนึง data grid dot row เขานะครับ dot to string แค่นี้เองนะครับ โค้ดไม่ยาวตรงนี้นะครับ ทดสอบเลยครับ 2 3 4 5 6 โอเค work แล้วครับตัวนี้ จากนั้นมาปุ่มนี้บ้างครับ ปุ่ม remove เรายังไม่ได้เขียนโค้ดใช่ไหมครับ remove ตัวนี้เนาะ โอเค data grid view dot row dot remove at data grid view dot current row current นี่จะเป็น current row นะ current row dot index นะครับ ลบแล้วให้ทำไงต่อครับ ก็ให้มาบวกตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องคำนวณทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลใน Data Grid View นะครับ ทดสอบดูครับ ตัวนี้ work นะครับ remove ดูนะครับ remove ทุกอย่างต้องลดตามนะครับ ถ้าผมกดอีกครั้ง โอเค ตรงนี้ error นะครับ วิธีการก็ใช้ try catch เข้ามาช่วยเนาะ แล้วก๊อปเข้ามาเลยครับ ตัดเข้ามาเลย ตรงนี้จะช่วยงานเราได้เยอะนะครับ ป้องกัน error ได้นะครับ add remove ดูครับ โอเค ตอนนี้ไม่ error แล้วนะครับ จากนั้นผมจะเพิ่มเทคนิคให้อีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะจบเลคเชอร์เนาะ มาดูก่อน เห็นไหมครับตรงนี้ มันมีสีเหลืองแดงเนี่ยฮะ ผมมีเงื่อนไขว่าถ้าใครที่เงินเดือนมากกว่า 15,000 นะครับ ให้ทำการไฮไลท์พื้นหลังเป็นสีเหลือง แล้วก็ตัวอักษรสีแดงนะครับ เราจะทำแบบนี้ ถ้าเงินเดือนต่ำกว่านะครับ 15,000 เช่น 12,000 ปกตินะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น 15,000 ขึ้นไป หรือ17,000 ก็ได้ 17,000 แบบนี้นะครับ จะต้องเป็นเหลืองแบบนี้นะครับ เหลืองแดง โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้จะอยู่ในส่วนของปุ่ม add เรานะครับ ให้ต่อมาจากตรง Data Grid View ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะ sum นะครับ ประกาศตัวแปร dgv มาอ้างถึง Data Grid View นะครับ เท่ากับ Data Grid View 1 จากนั้นใช้ with นะครับ keyword with ตามด้วยชื่อ control ก็คือ Data Grid View นะครับ จากนั้นให้ทำ loop นะครับ loop เข้ามา for i นะครับ as integer เท่ากับ 0 to dot row dot count -1 จากนั้นเราจะใช้ if มาตรวจสอบตรง salary นะครับ ซึ่งก็คือตัวที่ 5 ใช่ไหมครับ 0 1 2 3 4 5 ตรงนี้ ว่าเงินเดือนเกิน 15,000 หรือเปล่า วิธีการก็ if นะครับ if นี่จะช่วยงานเราได้เยอะนะครับ เราต้องเรียนรู้ดีๆนะครับ if dgv นะครับ คอลัมน์ที่ 5 นะครับ เซลล์ก็คือ row ที่ i นะครับ ทุกแถวเลยนะครับ ให้ตรวจเช็คทุกแถวนะครับ dot value นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 15,000 then นะครับ dgv คอลัมน์แถว i นะครับ dot style dot fore color นะ เปลี่ยนสีฟอนต์ก่อนเท่ากับสีแดงนะครับ dot red dgv นี่เหมือนเดิมนะครับ คอลัมน์ที่ 5 แถวที่ i ไปเรื่อยๆ dot style dot back color เท่ากับ ผมเป็นสีเหลืองเมื่อกี้เนาะ yellow อ๋อ color dot yellow แค่นี้เองครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ end if แล้ว end with โอเค ลองทดสอบดูก่อนนะครับ ผมจะลอง 14,000 add 14,000 ปกติ 15,000 work มากเลย ตรงนี้ 16,000 2เงินเดือน 200 ปกตินะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้นะครับ อย่างเช่นเราสามารถนำไปใช้กับพวกสินค้าที่มันใกล้หมดสต็อกนะครับ ถึงจุดที่เราจะต้องออเดอร์ใหม่เนี่ย ก็ให้มันแจ้งเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ มันจะแตกต่างจากพวกนะครับ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันเลคเชอร์หน้านะครับ ขอบคุณครับ